เป็นได้ว่าพูดไปไปพ้อเจ้เลยเป็นไงเป็นไงไปพ้อเพิ่น
โอ้ พ่อเพิ่นก็สองปีกว่าแล้วไม่ได้พ้อก็เลยดีอกดีใจแล้ว
อ่า
ที่ได้เจอกับเจ๊
แล้ว วันนี้เพิ่นเพิ่นให้หยังเกาะมากินนะ
จักให้ยังอาหารฝรั่งจำบ่ได้เลย
<laughs>
อาหารฝรั่ง
สปาเกต
เว้าบ่ถูก
สปาเกตตี้แม่นบ่
เออสปาเกตตี้
<laughs> เป็นจั่งใด
บ่เคยแต่เกิดบ่เคยกินจักเทื่อโอ้โห
เป็นเป็นจั่งใดเจ้ากินแล้วเป็นจั่งใด
กินแล้วจักรสชาติเป็นจั่งใดนี่อาหารฝรั่งนำคนลาวมากิน
<laughs> พอเพิ่นอยู่ออสเตรเลียเพิ่นก็มันเป็นห่วงลูกน้องที่ลูกน้องเก่าแก่ว่าจะไปทุกคน บ่พูดก็เลยมีโอกาสได้มื้อนี้ได้ไปพ้อได้ไปพ้อกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบ่แจ๊บจะให้ทุกคนเบิ่งตอนเจอกันแป๊บหนึ่งเพราะว่าต่างคนต่างรีบเนาะอ่า
แต่เจ๊ก็ยังบอกอยู่ว่า ไปไหมไปออสเตรเลียวะชวนไปอยู่ผมบอกโอ้ภาษาอังกฤษตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้เลยจะไปยังไงวะพูดจริงๆนะเจ๊พูดจริงๆไปไหมไปทำงานที่นู้นมา
<laughs> เจ๊บอกให้ลองตั้งแต่เพิ่นบอกตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้วให้เรียนภาษาอังกฤษ
เออเรียนภาษาอังกฤษยังไม่ได้สักตัวเลยไปเรียน
เพิ่นสิซอย แต่บ่มีบ่มีไผแบบขยับเลย อันนี้บ่าวแจ๊บขอเสริมเนาะทุกคนเนาะเพิ่นสิเว้าสองคนอ่าหนูแจ๊บหนูพุทธเพิ่นสิเว้าวันนี้เนาะเพิ่นว่าหนูแจ๊บหนูพุทธ ต้องไปพัฒนาตัวเองนะลองเรียนภาษาอังกฤษเดี๋ยวอีกสองปีเพิ่นเว้าตอนนั้นเนาะ
อืมว่าตอนนั้นเลย
เจ๊จะเจ๊เจ๊จะไปต่างประเทศไปอยู่ออสเตรเลียแล้วจะเอาพวกเราไปด้วย
เออจะไป เราไป
สุดท้ายเราต้องปฏิเสธอ่ะพอเพิ่นเว้าแบบนี้หั้นนะเราก็ต้องปฏิเสธว่าเราบ่ไปแหละก็ขอแบบว่าอยู่แบบนี้อยู่ในประเทศไทยอ่าถือว่าวันหนึ่งที่อายุเฮาหลาย ประเทศไทยบ่ให้อยู่ก็จังพากันกลับ อันนี้คือสิ่งที่เราสองคนเว้าเนาะทุกคนเนาะ
เออ เออที่ว่ากันอยู่ตลอด
พามนุษย์ถ้ำมานั่งรถไฟฟ้าครับทุกคน <laughs> มาพุทธครั้งแรกการมานั่งรถไฟฟ้าร่วมกันครับ ไม่เคยไปไหนเลยครับนี่
เขา
มนุษย์ถ้ำครับ ลูกหลานมนุษย์ถ้ำ นี่ทางนี้มนุษย์ถ้ำทางนี้
เอาไปรู้เหรอ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้บ่าวแจ๊บกับหมู่สิพากัน มาเอาแว่น แว่นตา นะครับ ที่ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ น่าจะ อยู่ทาง ซ้ายมือของบ่าวแจ๊บนะครับทุกคน บ่าวแจ๊บจะเข้าไปเข้าประตูหน้าครับ จะวนไปเข้าทางประตูหน้า
ครับ ครับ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  กำลังจะเลี้ยวเข้าประตูโรงโรงพยาบาลนี่แหละ
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับทุกคน เข้ามาฮอดข้างในแล้ว บอกฮู้เหลือเกินว่าจะไปพ้อไปถึกหรือบ่ตึก มันเยอะแยะสักขนาดนี้โอ้โห ข้างในนี่ใหญ่ขนาดทุกคนโอ้ ตรงนี้เป็นอาคารจอดรถนะครับทุกคนเป็นอาคารจอดรถของ อ่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ข้างหน้าที่ทุกคนเห็นตัวนี้ก็คืออ่า เป็น ถนน พหลโยธินทุกคนเนาะ พหลโยธิน นี่ทุกคน อาคารจอดรถเป็นชั้นสองครับทุกคน โอ้รถเยอะแยะทุกคนโอ้ นี่ช่วงนี้จะเป็นข้างในนะผมถ่ายจากอาคารนะครับทุกคน โอ้โห อลังการเวอร์วังอลังการทุกคน เข้ามาข้างในเลยแฮปปี้ลึกโอ้โหทุกคนจริงๆว่าจะว่าสิ อ่าลงไปกับหมู่เนาะที่นี่บอกตรงเลยย่านจื่อบอลจอดรถบ่ได้เนาะทุกคนให้หมู่ลงไปก่อนเนาะเพื่อจะโทรหากัน ให้หมู่ลงไปถามหาไปเอาแว่นให้กับ เอาแว่นตาที่เพิ่นสั่งตัดไว้เนาะอ่าลูกสาวเจ้านายเพิ่นสั่งตัดไว้ สั่งจากออสเตรเลียนะทุกคนเนาะ เบิ่งความทันสมัย สั่งจากออสเตรเลียมาตัดอยู่ประเทศไทยนะทุกคนขนาดอยู่ต่างประเทศนะ <laughs> มาตัดอยู่ประเทศไทยตัดแว่นอยู่ประเทศไทยนั่นหมายความว่า อ่า นั่นหมายความว่าการแพทย์ วิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยนี่ก้าวหน้าขนาดทุกคนเบิ่งเอานี่แหละนี่โอ้สุดยอดเลย ผู้คนก็จะหลายนะทุกคนขนาด เออตอนเช้าเนี่ยบ่าวแจ๊บเคยมาครั้งหนึ่งนะอ๋อคนหลายแห้งทุกคน หลายแห้งทุกคนเลย มีทั้งฝรั่ง ฝรั่งนี่หลายขนาดฝรั่งนี่แบบนักเรียนวัยรุ่นทั้งนั้นนะ แต่อันนี้ก็มีทั้งพวกอ่า นักเรียนหรือว่าคนป่วยบ่ฮู้นะคนอ่าหมายถึงว่าคนที่มาทำธุระเกี่ยวกับเรื่องทางโรงพยาบาลบ่นี่บ่แจ๊บก็บ่ฮู้นะทุกคนแต่ว่าหลายตลอดเหมือนเหมือนเดินในห้างอ่ะ เหมือนเดินในห้างสรรพสินค้านะทุกคน เบิ่งเอานี่นะทุกคน มันจะย้อนแสงหน่อยหนึ่งทุกคนเนาะ แต่ละอาคารแต่ละอาคารนี่หลายนะ ขออนุญาตตรงนี้นะน่าจะย้อนแสงแหละแต่แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะทุกคนเนาะนี่แต่ละอาคารนี่ อืม เฮ้ยบอกจะบอกบอกจะจะลงไปถ่ายข้างล่างสักหน่อยดีกว่า อันนี้เป็น ใต้อาคารจอดรถนะทุกคนโอ้จริงๆแล้วเป็นเป็นเป็น บิ๊กซีมินินะทุกคนแล้วก็เป็นร้าน พิซซ่าพิซซ่าโอ้หลายๆอย่างทุกคนหลายๆอย่าง นี่นี่ข้างล่างนะทุกคนข้างล่างนะ พื้นที่ด้านในนะทุกคนที่เป็นฝั่งโรงพยาบาลนะ ตรงตรงที่ผมจะให้เบิ่งนะอย่างตัดไปห่างก็จะเป็นโรงพยาบาลนะทุกคน โรงพยาบาลตรงนี้นะ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติทุกคน เห็นป่ะนี่นี่นี่ ข้ามไปประมาณสองเส้นถนนนะทุกคนเนาะเพิ่นเห็นเป็นสองเส้นถนน บ่แม่นโซนสนามกีฬาเด้ บ่แม่นโซนสนามกีฬาทุกคน โซนสนามกีฬาอยู่ทางพูน อยู่ทางประมาณพุ่นแหละทุกคน คือ สุดยอด ข้างในใหญ่แห้งทุกคนเนาะใหญ่แห้งเลย ได้ยินแต่สื่อธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ บ่คิดว่า พอเราได้ลงมาเบิ่ง มาสัมผัสด้วยตาแล้วป๊าดทุกคน โอ้ลูกกี่อาคารต่อกี่อาคารเนาะทุกคนโอ้โหพิลึกพิลั่นเลยทุกคนเลยโอ้โห นี่ทุกคน ศูนย์การแพทย์ธรรมศาสตร์ อาคารนี่ก็สุดยอดขนาดเลย สุดยอดครับผม ก็ถือว่าเป็นโรงพยาพยาบาลที่มีชื่อเสียงครับทุกคน หลายคนก็ได้ได้ยินสื่อนะทุกคนบอกแจ๊บเองก็ได้ยินสื่อ นี่ครับทุกคนได้มาแล้ว
จากออสเตรเลียเหรอแต่มาทำที่
โดมออปติก ไม่ใช่จากออสเตรเลียจากเมืองไทยสิครับจะไป
จากเมืองไทย
จะเดินทางไปออสเตรเลียนะครับ
ออสเตรเลียแต่มา
ของชิ้นนี้ครับผม คิดดูสิครับว่าวิทยาศาสตร์การแพทย์นี่ก้าวไกลขนาดไหนที่ประเทศไทยตอนนี้ยืนยืนตรงนี้มาพูดไปยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ถ่ายคู่กับอาคารเนี่ย
โอ้โหถ่ายเราเลย
คือสุดยอดเลยว้าวอ่าตัว
อลังการเลยบอก
ถามเนี่ยเคยมาที่เถื่อนนี่อย่าถอย
ครั้งแรกเลย
เคยมาครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเดินหาไม่ถูก
เคยได้ยินบ่ เคยได้ยินสื่อบ่
ฮะ
เคยได้ยินอยู่บ่สื่อธรรมศาสตร์มอธรรมศาสตร์
ได้ยินแต่สื่อแต่ไม่เคยเข้า
สื่อเสียงโด่งดังแต่เขาบ่เคยบ่เคยมา
เออไม่เคยเข้า
บ่เคยมาแม่นบ่
อยู่มาสิบห้าปีแต่ไม่เคยเข้า
โอ้
ปีสองพันยี่สิบห้าครั้งแรก
เชื่อไหมบ่าวแจ๊บอยู่ที่ประเทศลาวเคยได้ยินชื่อตอนตอนยังน้อยเคยได้ยินชื่อนะมอธรรมศาสตร์เคยเบิ่งกีฬาอ่าประเภทนี้ธรรมศาสตร์แต่บ่เคยเข้ามาเป็นเป็นครั้งที่สองนะเข้ามาเป็นครั้งที่สองก็จริงแต่ครั้งนั้นเข้ามากันอยู่นั่นแต่อาคารไปลงมาเบิ่งข้างล่างเนาะ
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเลยเดินวนถามพนักงานถามร้านลอตเตอรี่
เนี่ย เออ ถามหน่อยถามหน่อยการที่ไปรับอันเนี้ยบ่าวพุทธไปรับคนเดียวนะทุกคนบ่าวพุทธไปรับเห็นได้จังไปรับถืออยากอยากหู้
ก็ถามคนขายลอตเตอรี่ครับ
ถาม บ่ถามเจ้าหน้าที่ด้วยไหม
เจ้าหน้าที่ขายลอตเตอรี่แล้วก็เขาก็บอกว่าไปตรงนั้นตรงนั้น
บ่ พนักงานใจดีบ่พนักงานเพิ่น
เออตรงนั้น
เจ้าหน้าที่เพิ่นนะ
ร้านใกล้ร้านอย่างอเมซอนก็บอกไปอย่างนี้เลย
ใกล้ร้านอเมซอน
เออ
คือสั่งตัดอยู่ประเทศไทยจะส่งไปที่ออสเตรเลียสุดยอดเนาะป้าตัว
ยอด
ถือว่าเจ้าก็เก่งนะขนาดบ่เคยมายังไปถึงคันเป็นคอยอาจจะไปบ่ถึก
ก็มันอยู่ที่ปากพี่น้องอยู่ที่ปากถามไปเลยถามพี่น้องเลย
อ๋อ และอีกอย่าง ทำไมเราถึงกล้าถามอ่ะเราเป็นคนลาวนะ
ก็กล้าสิครับ
เราเป็นคนต่างด้าวเรากล้าถามเหรอ
คนที่ไหนก็ได้หมดกล้าถามหมดครับ
แล้ว
มันจะรู้ทางรู้ถนนรู้อะไรก็อยู่ที่ปากเราแค่นั้น
ไม่กลัว อ๋อโอ้
ถ้าเราถามแล้วบอกเลยครับ
เหลือเชื่อนะว่าพุทธนี่
ครับผม
เก่งนะถือว่าเก่งนะไม่เคยมาแต่ถ้าเป็นบอแจ๊บอาจจะไม่กล้านะบอกตรง <laughs> โชคดีแล้วเนี่ยส่งไปให้ใครนะให้ลูกลูกสาวเจ๊ใช่ไหม
ลูกสาวเจ๊ครับผม
โอ้กับลูกสาวเจ๊นั่นแหละอ่า
จากออสเตรเลีย
น้องจะส่งให้ทีนี้ก็โอ้โหบอพุทธถามหน่อยถามถามครั้งนึงอยู่ลาวนี่เคยเห็นอาคารแบบนี้โรงพยาบาลนี่เจ้าเคยเห็นบ่เคยเคยไปบ่อยู่ไสอยู่อยู่
บอกเคยเห็นเลยครับ
บ่เคยเห็น
บอกเคยเห็นเลยครับ
คิดว่าตัวนี้สุดยอดบ่ใหญ่บ่บอกนั่งนี่ดูเพิ่นสิบ่ เอฟ ซี เพิ่นสิบ่ได้ยินนี่
ก็ใหญ่ครับใหญ่เลย
โอ
ธรรม้ศาสตร์อยู่ปทุมนี่ตัวใหญ่สุดแล้วครับ
ขนาดออกกล้องครั้งที่สองที่สามยังเขินกล้องมากเลยครับบ่าวพุทธ <laughs> พยายามถอยแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พยายามถอยไปเดินเดินเดินนี่เดินทางนี้
ยี่ห้อของ
ยี่ห้ออะไรนะ
โดมก็
โดมออปติก
บริษัทมั้งเป็นบริษัท
อ๋อ ครับทุกคนนี่แหละครับทุกคนคือความทันสมัยของประเทศไทยคือขนาดอ่า น้องเพิ่นไปอยู่ออสเตรเลียเนาะทุกคนเพิ่นก็ยังไว้วางใจวิทยาศาสตร์การแพทย์อยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่นยังสั่งตัดแว่นอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะถือว่าถือว่าสุดยอดนะทุกคนการแพทย์ประเทศไทยสุดยอดนะนี่มอธรรมศาสตร์นะครับทุกคนนี่ถ้าใครเคยมาทุกคนก็น่าจะฮู้สิเคยเห็นนะนี่บอกบอกใจว่าเลยนะทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแหละนี่นี่มาพุดนำทางเลยตอนนี้
ได้เราเดิน
ห้ามพาลงเด้อ
วนมาถาม
นำทางแล้วห้ามพาลงได้
วนไปวนมา
โอ้โหคนโอ้โอ้หลายอาคารเนาะว่าคุณเนาะอาคารหลายอาคารขนาดวะโซนนี้มันโซนอาคารบ่เป็นโซนสนามกีฬาเด้อทุกคนเด้อ
แล้วก็วนหา
บ่จะย้ำอีก
วนไปวนมาสองรอบไม่หาไม่เจอ
เหรอครั้งนั้นเราจำเราจะจำได้ไหมว่ารถอยู่ชั้นไหนคนเหมือนเหมือนเดินในห้างทุกคน
รางวัลที่หนึ่ง
<laughs> อันนี้โรงพยาบาลหรือว่าห้างบ่าวพุทธทำไมคนเยอะขึ้นทางนี้ดีกว่าเรานี่นี่
ตรงนี้ใช่ไหม
ซ้ายมือดีกว่า
ทำไมไม่ขึ้นตรงนี้
นี่ ใช่ซ้ายมือเราเดินบันไดดีกว่าเราไม่ถนัดลิฟต์ออกจะไม่ถนัดนะครับทุกคน
พี่ลงด้วยครับ
นี่นี่
ลงลิฟต์เมื่อกี้
ลงลิฟต์ใช่ไหมบอกแจ๊บไม่ถนัดลิฟต์ครับถนัดเดิน
ยันลิฟต์หนีบขา
อยู่ชั้นสองทุกคนนี่อีกอย่างเราไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแย่งเราเดินเลยสบายๆเราขึ้นมาแล้วนี่ครับทุกคนเราอยู่ชั้นนี้แหละ
อันนี้ใช่ไหม
พระพุทธอ่า
ชั้นสอง มีล็อกไหมวะไม่ได้ยินเสียง
เดินไปเลยเดินไปสุดซอยแล้วขวามือน่าจะใช่
ยินเสียงแล้วแหละผมอยากไม่ผิด
อาคารจอดรถนะทุกคนน่าจะหลายชั้นนะอาคารจอดรถนี่ก็สี่ห้าชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าชั้นครับทุกคนห้าหรือเจ็ดนะโอ้หอบทุกคน <laughs> เดินหอบ
ผมเราทำได้ตรงนี้
นู่น
บอก
นู่นนู่น
เดี๋ยวเล็กนะครับ
ใช่น่าจะใช่แหละไม่ใช่เราก็วนหาใหม่
เรามองไม่เห็น
มันใหญ่เนาะอาคารใหญ่จำไม่ได้
โอ้ถูกแล้วจำได้แล้วนี่
นี่ ใช่ไหมถูกต้อง
เออ
เห็นไหมนี่นี่
ถึงแล้วเนา ถึงแล้วครับ
อ๋อ แล้วทุกคนนี่
จุดหมายปลายทางนี้
อีเปาะ เจออีเปาะแล้วครับ
<laughs> เกาะพะเลาะพาวิ่ง
เราพาเที่ยว
แล้วก็เดินตรงนี้
อีเปาะพาเลาะพาเที่ยว
ไม่จอดรถตรงนั้นก็ได้เมื่อกี้เราก็เดินไปนะถ้าเรารู้นะมานี่
ทีนี้ตรงนี้เราจะเราจะวนไปทางไหนยังไม่รู้ตอนลงเลย
เรามานี่จอดตรงนั้นแล้วเราก็เดินตรงไป
พอมาครั้งที่แล้วก็ เฮียเป็นคนพามาครับทุกคนเราจะอาจจะบ่จำไปนะ พามาพูดอย่างหนึ่ง
ทำอะไรอีก
อยากอยากเข้าโรงพยาบาลบ่
ไม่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 
<laughs> ไม่ยังใส่
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเลย ไม่เอาครับ
แกล้งมาพูดทุกคนแกล้งมาพูด
ไม่ต้องการ
มาพูดบอกว่าอยากเข้าโรงพยาบาล ถึงแม้สิโรงพยาบาลใหญ่รู้ลาแบบนี้ก็บ่อยากเข้าดิ
ว่าว่า
โอ้โอ้
อยากได้แต่เงินล้านอย่างเดียว
อ๋อ ว่าหยอกว่าพูดนะทุกคนเนาะ นี่แหละ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็มีแต่เดินทางพากันเดินทางอ่าจะไปลาดพร้าวเนาะเอาไปส่ง เอาไปส่งให้เจ้เนาะทุกคนเนาะเพิ่นจะเอาไปให้ลูกสาวเพิ่น พามนุษย์ถ้ำมานั่งรถไฟฟ้าครับทุกคน มาพุทครั้งแรกการมานั่งรถไฟฟ้าร่วมกันครับ ไม่เคยไปไหนเลยครับนี่ มนุษย์ถ้ำครับลูกหลานมนุษย์ถ้ำ ทางนี้มนุษย์ถ้ำทางนี้
เอาไปนู้นเหรอ
มนุษย์ถ้ำ
นึกไปทางนู้น
ไม่เคย ยืนตรงนี้มนุษย์ถ้ำยืนตรงนี้
วางเขา
นี่ครับผม
จะนั่งกินข้าวตรงนู้นหิว
อย่างเงี้ยบ่าวพุทธสิบอกแนะนำเวลาขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเบิ่งป้ายพร้อมเห็นบ่
หิวข้าว อันนี้ลาดพร้าว
เห็นบ่ อ่า
ตอนชลาหนึ่ง
พา ทางนั้นทางนั้นมันสิเขาจะไปทางคู่คดเด้
โอ้
หาจะบ่เบิ่งตรงนี้ตรงนี้แหละจะพาเจะลง โอเค ถอยมาก่อนนะยังบ่พุทธถอยมาก่อนเด้อ
ไหนไหนพหลโยธิน
สนาย
ของหมอชิด
ให้คนออกก่อน
ป้ายบอกอยู่นี่
ขออนุญาตนะครับเจ๊ขออนุญาตนะครับนี่คือเจ้านายของบ่าวแจ๊บครับทุกคนก็ อ่าเจ๊จะอยู่ที่ออสเตรเลียตอนนี้มาเจอก็สองปีไม่ได้เจอกันเจอครั้งแรกครับนี่ฮะเจ๊ เจ๊มาเอาสิ่งนี้ไปให้ลูกสาวครับผมที่ออสเตรเลียครับผมก็ขอบคุณนะครับเจ๊ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับครับขอบคุณนะครับผม บ่าวพุทธเจอเจ๊เลยเป็นไงดีใจปะ
ดีใจครับผม
จักปีเลยไม่ได้เจอเพิ่น
สามปีแล้วครับ
ก็คือคนที่อุปถัมภ์บ่าวพุทธนะใช่คำว่า
ครับผม
ถือว่านี่ซื้อของมาฝาก
ซื้อของ
จริงๆเจ๊อยากให้ไปกินข้าวนำแต่ว่า
หิวข้าวแล้ว จะไม่มีโอกาส
บ่าวแจ๊บบ่มีเวลาเนาะ
ไม่มีเวลาไม่พอ
โอเคขอบคุณขอบใจหลายบ่าวพุทธก็ถือว่า คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
คิดฮอดครับผม
เพราะว่าทุกมื้อนี่ก็ทุกเดือนก็โอนมาให้ห้าพันโดยบ่ได้เฮ็ดเวียกเลย
โอ้ย กับบริษัทโพยูทูบเบอร์เลยเนาะ
นี่คือ โอ้บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังได้เดือนละห้าพันเอาหยัง
เออ ยูทูบเบอร์ได้หลายกว่าครับ
เวียกก็เฒ่าแก่ให้แล้ว แล้ว วันนี้เพิ่นเพิ่นให้หยังของมากินน่ะ
จะให้ยังอาหารฝรั่ง <laughs> จำไม่ได้เลย อาหารฝรั่ง
สปาเกต
เว้าบ่ถูก
สปาเกตตี้แม่นบ่
เออสปาเกตตี
เป็นจั่งใด
บ่เคยแต่เกิดบ่เคยกินจักเทื่อโอ้โฮ
เป็นเป็นจั่งใดเจ้ากินแล้วเป็นจั่งใด
กินแล้วจักรสชาติเป็นจั่งใดมีอาหารฝรั่งนำคนลาวมากินมันแซ่บจักแซ่บรูปแบบใดบ่รู้
คือบ่ คือบ่แกงหน่อไม้
บ่คือแหละแกงหน่อไม้
ส้มตำนี่คือบ่
ส้มตำบ่คือเลยคนละอย่างเลย
เว้าจริงๆของแพงนี่บ่เหมาะกับซุมเราเนาะ
เออ ของแพงแต่บ่เหมาะ
บ่เหมาะกับเราเนาะ
บ่คือได้ก้อยลาบอาหารอีสานเออนั่นถูกต้อง
ถูกต้องเนาะ
เอออันนี้แล้วโอ้โฮ
เฮ้ยแต่เพิ่นซื้อแพงนะอันนี้
แพงก็โอ๊ยจักสิเว้าแนว
บ่ได้
พูดเว้าบ่ออก
อันนี้ก็ถ้าเจ้เบิ่งคลิปวิดีโอเนาะบ่าวพุทธถือว่าบ่
อาหารมันบ่ถูกปากเนาะ
อาหาร อาหารฝรั่งนี่บ่าวพุทธบ่ได้บ่าวพุทธบอก
บ่ได้รสชาติเลย
ขนาด ขนาดไปข้างนอกไปอ่าไปเที่ยวห้างเที่ยวหยังเพิ่นก็บ่ค่อยไปนะเพิ่นเวลาชวนไป
มาเจออาหารเนี่ย
ชวนไปต่างจังหวัดเพิ่นจึงไปไงเพราะว่าด้วยสถานที่บ่มักปานใดหั้นนะ
อืม มันบ่ บ่มักทางด้านนี้มัน
เออ อาหารการกินก็ถือว่าใช้คำว่าลูกหลานมนุษย์ถ้ำต้องกินแบบมนุษย์ถ้ำนะทุกคน
กินก็ บ่มัก กินแล้วบ่เข้านั่นเลยเข้าเข้าท้องเข้าไส้แต่มันบ่รสชาติมันบ่ได้
เอ๊ะแต่รู้สึกว่าเจ้เพิ่นหนุ่มขึ้นนะเพิ่นไปต่างประเทศมา
โอ้หนุ่มขึ้นแล้วไปต่างประเทศเนาะ
เอออยู่ต่างประเทศมาถือว่าอันอันนี้บ่พูดคือว่าบ่พูดเฮ็ดอ่าอันนี้อยู่อยู่อยู่นี่หั้นนะเจ้เฮ็ดหยังให้เจ้เพิ่น
โอ้ดูแลอพาร์ตเมนต์ให้เจ้
อ๋อดูแลอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์อยู่เพิ่มสินนั่นบ่
เพิ่มสินนั่นแหละซอยหกสี่นะครับ
อ๋อ ถือว่าถือว่าแบบนี้เนาะทุกคนเนาะบ่พูดเพิ่นก็หมายถึงว่าเพิ่นก็ดูแลให้เจ้ก็คือมันบ่ได้แม่นเฮ็ดประจำนะ
อืม
คือเหมือนกับเพิ่นฝากไว้ว่า
อาทิตย์หนึ่งก็ไปเสาร์อาทิตย์ไปเฮ็ดให้อาทิตย์ละสองครั้ง
วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ไปเบิ่งให้แหน่ เนาะ อาทิตย์ละสอง
ไปทำดูแลมัน
ก็เดือน
ทำความสะอาดนั่นแหละ
เดือนละวันอาทิตย์ละสองครั้งเดือนละอ่าสี่
แปดครั้ง
สี่ครั้งแปดวัน
แปดวัน
เสาร์เสาร์อาทิตย์แม่นบ่
เสาร์อาทิตย์นี่
อืม
เดือนละแปดวัน
คือเพิ่นก็ด้วยความที่จริงๆนะแม่นทุกคนคือเจ้เพิ่นอาจจะฮักบ่พุทธเพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันมาสิบกว่าปีสิบกว่าปีบัดนี้เพิ่นเห็นอกเห็นใจเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศจริงๆแล้วเพิ่นอยากขายแล้วก็ปะบ่พุทธเลยก็ได้แต่นี่คือบ่พุทธยังอยู่กับเฮียอยู่แต่แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้บ่พุทธมีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งก็คือว่าอ่าด้วยงานนี่เพิ่นก็มอบให้บ่พุทธไปไปไปดูแลแต่จริงๆอะมันเกี่ยวพันกับของเฮียนั่นแหละทุกคนมันเกี่ยวพันกับของเฮียนั่นแหละแต่ที่นี่ก็คือมันเป็นสัดส่วนเนาะนะแต่จริงๆอะเจ๊กับเฮียมีสิทธิ์พอๆกันแหละนะอ่าแต่ว่าที่นี่ก็คือบ่แจ๊บเราบ่ได้ไปเฮ็ดนำเพราะว่าให้ให้บ่พุทธอ่ารับผิดชอบส่วนนั้นไปคือเสาร์อาทิตย์ก็ให้บ่พุทธไปพู้นเลยเพราะว่าแจ๊บจะหยุดวันอาทิตย์เนาะวันเสาร์บ่แจ๊บจะเฮ็ดอยู่กับเฮียคนเดียวเนาะนะบ่ได้ซอยเจ๊หยังเลยแต่ว่าถามว่าในช่วงอ่าที่เมื่อก่อนพุ่นบ่แจ๊บเคยซอยบ่เคยตอนที่บ่แจ๊บบ่ได้เฮ็ด
สี่ เชิงเฮียละคือมัน
YouTube เนาะอ่าแล้วแต่เพิ่นอยากให้เฮาบ่อยากให้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะแต่เพิ่นให้อยู่แล้วก็ได้ว่าพุทธนี่ก็เพิ่นให้ตามความเมตตาตามความรักต่อให้บ่พุทธบ่เฮ็ดเพิ่นก็ให้คือเก่าหั้นนะเพราะว่าเพิ่น ผูกพันกับลูกน้องเมื่อก่อนนี่อยู่เป็นลูกน้องที่ตั้งแต่เพิ่นเริ่มอ่าเปิดบริษัทใหม่ๆ
แต่ปีห้าสามเอาง่ายๆห้าสามตัวนี้ก็หกหก
ปีห้าสาม เฮ็ดอยู่นำเพิ่นเนาะ
หกเจ็ดหกแปด
เฮ็ดอยู่นำเพิ่นจนว่า
สิบ สี่สิบห้าปีมั้ง
ตอนนี้ลูกสาวเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นทุกคนเติบโตมาแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศบัดนี้ลูกสาวก็ชวนเพิ่นไปอยู่นำไปอยู่ออสเตรเลียหมดเลยสามคนพอเพิ่นไปอยู่ออสเตรเลียเพิ่นก็มันเป็นห่วงลูกน้องที่ลูกน้องเก่าแก่ว่าจะไปทุกคนบ่าวพุธก็เลยมีโอกาสได้มื้อนี้ได้ไปพ้อได้ไปพ้อกันแป๊บนึงเดี๋ยวบ่าวแจ๊บจะให้ทุกคนเบิ่งตอนต้นคลิปนั่นแหละทุกคนเจอกันแป๊บนึงพอต่างคนต่างรีบเนาะมื้อนี้เฮาก็เฮาเองก็ค่ำแล้วไปหาเพิ่นเนาะแล้วเพิ่นก็รีบไป
อืม หกโมงกว่าแล้ว
รีบไปหาหมู่ไปหานัด
ไปหาหมู่หาเพื่อนเพิ่นอีกนัดเพื่อนอีก
อ่า นัดเพื่อนอีกบัดนี้ฮะ
เพิ่นบ่ได้กินข้าวห่มผ้ากินปลาห่มถ้วยคือเพิ่นว่านั่นติ
บ่ได้กิน แม่น จริงๆเพิ่นอยากเลี้ยง
อยากเลี้ยงอยู่แต่บ่ได้
แต่เฮาเฮาปฏิเสธอยากเลี้ยงเหตุผลที่ปฏิเสธหนึ่งว่าก็คือเพิ่นถนัดทางอาหารฝรั่งแล้วก็ เค เอฟ ซี พวกนี้นะบ่าวพุธถนัดแกงหน่อไม้ส้มตำหั้นนะทุกคนเลยปฏิเสธ
<laughs> บ่เขา อืม เดี๋ยวลาบก้อยติก้อย
และอีกอย่างก็เวลาบ่บ่บ่ค่อยบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะทุกคนราคาเพิ่นเวลาเพิ่นก็น้อยเวลาบ่าวแจ๊บบ่าวพุธก็น้อยคือเฮานัดกับหมู่เพิ่นก็นัดกับหมู่คือกันพอทีนี้ก็เลยจริงๆก็อยากนั่งคุยกับเพิ่นนานๆนะเพราะว่าเพิ่นก็เคยช่วยเหลือบ่าวพุธหลายอย่างบ่าวแจ๊บเองก็ขนาดรู้จักกันรู้จักกับเพิ่น สามสี่ ปีกันนะบ่าวแจ๊บก็แต่ว่าเพิ่นก็ช่วยเหลือหลายอย่างเนาะเพิ่นก็น่าฮักขนาดมันเป็นเจ้านายที่น่าฮักขนาดอ่าเบื้องหลังอื่นบ่าวแจ๊บบ่ไปไปแตะต้องก้าวล่วงเนาะทุกคนเนาะเพิ่นอ่าระหว่างบ่าวแจ๊บเป็นลูกน้องของเฮียว่าซั่นไปเพิ่นก็เป็นเพิ่นก็อยู่อีกส่วนหนึ่งเฮียบ่าวแจ๊บก็อยู่อีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นอ่าบ่าวพุธอาจจะอยู่นำกันมานานตั้งแต่เริ่มต้นแต่บ่าวแจ๊บมาอยู่ตอนแบบว่าช่วงเพิ่นอ่าบ่ได้อยู่นำกันแล้วหั้นนะทุกคนก็เลยว่าบ่าวพุธก็เพิ่นก็ยังแพงยังฮักอยู่ยังอยากให้เงินให้ทองบ่าวพุธอยากช่วยเหลือนะซั่นทุกคนเมตตานี่แหละนิสัยคนไทยทุกคนเพิ่นอยู่ต่างประเทศจริงๆเพิ่นอยากอ่าบ่อยากสนใจนำเลยก็ได้นะบ่มีหยังต้องมาอยากสนใจบ่าวพุธแต่เพิ่นก็ยังให้ความฮักความแพงยังแบบอ่าช่วยเหลือแบบเพิ่นเฮ็ดกับเฮาแบบนี้ก็อยากเว้าหยังเพิ่นเนาะอยากขอบคุณหยังเพิ่นแหน่บ่าวพุธอยากเว้าให้เว้าแหน่
ขอบคุณเขา
ถอยไปไสเดี๋ยวนี้ย้านหยังก็เรียกรอเดี๋ยวนี้ฮะ
มาก ก็ขอบคุณเจ๊เป็นอย่างยิ่งเลย
ยับมา อ่า
ที่ได้อันช่วยเหลือมาตลอด
อ่า
ใช่ไหม
คือที่เจ
จะบ่ลืมบุญคุณ
เออบุญคุณ
ที่ให้เขาช่วยเหลือเรามาตลอด
เนาะ
อืม
ก็ถือว่า
อยู่ระยะสิบกว่าปีอย่างว่าแหละมาบ่เคยลืมบุญคุณ
คือก็ หักเหมือนเอื้อยมันยังนอนไปนี้
ทางเมืองเอ้ยมันน้องคือเก่าแล้วยังเฮ็ดงานบอกหยังก็ต้องไปตามที่เพิ่นแนะนำละ
เออ ดี ดีใจบ่อยากถามดีใจบ่ที่เฮาเฮามีคนอ่าเฮามีคนอ่าฮักเฮาน่ะมีเจ้าเจ้านายที่ว่าเมตตาเฮาดีใจบ่
ดีใจครับ ก็ดีใจที่สุดแล้ว
อา
เพิ่นช่วยเหลือเรามาตลอด
โอ
นี่ก็บ่ลืมบุญคุณเพิ่น
้ บ่ลืมบุญคุณเนาะเพราะว่า
บ่ลืมบุญลืมคุณ
นี่นะคนไทยนะบ่าวพุธนี่ที่ว่าคนไทยนะ
ที่เรามา ที่ทำ มาอยู่เป็นสิบกว่าปี
เออ
ยังเป็นห่วงเป็นใยไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็แต่เจ๊ก็ยังบอกอยู่ว่าไปไหมไปออสเตรเลียวะชวนไปอยู่ผมบอกโอ้ภาษาอังกฤษตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้เลยจะไปยังไงวะพูดจริงๆนะเจ๊พูดจริงๆ
อา <laughs> เออ
ว่าไปไหมไปทำงานที่นู้นมา
เออแต่
ผมบอกโอ้ภาษาอังกฤษตัวหนึ่งก็ยังอ่านไม่ออกเลยจะไปได้ยังไงวะ
<laughs> เอาง่ายๆว่า
อืม
เอเอ
บอกจริงๆ
A B สองตัวก็ยังท่องไม่ได้
อืม เอ บี แค่นั้นแหละ
จะให้เราไปกันยังไงใช่ไหม
สะกดตัวมันได้แต่ประกอบไม่ได้ จะไปอ่านได้ยังไง
ไม่อีกอย่าง อีกอย่างคอยเบิ่งเจ้านี่เจ้านี่ฮักประเทศไทยจนบ่อยาก
เออ บ่อยากไปแล้วเด้
บ่อยากไปบ่อนอื่นเลยเจ๊บอกให้ลองตั้งแต่เพิ่นบอกตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้วให้เรียนภาษาอังกฤษ
อืม เออ เรียนภาษาอังกฤษ
เพิ่นสิซอย
ยังไม่ได้สักตัวเลยไปเรียน
แต่บ่มีบ่มีไผแบบขยับเลย
บอกให้ไปต่างประเทศว่ะ
อ่านำซ้ำคือได้ยินได้ยินเจ้าว่าว่าอ่าบ่พูดว่าว่าอ่าโอ้เจ๊ผมนอกจากประเทศไทยประเทศลาวผมไม่ไปไหนแล้วได้ยินแบบนี้
ก็ได้ยินจริงๆมันพูดฟังรู้เรื่องกว่าติไทยกับลาวเราพอคุยสื่อสารกัน
อ่า อันนี้
เข้าใจ
อันนี้บ่าวแจ๊บขอเสริมเนาะทุกคนบ่าวแจ๊บเองก็อยู่อยู่กับบ่าวพุทธมาก็เจ็ดปีเนาะอะไรก็อยู่อยู่รู้จักกับเจ้มาประมาณประมาณสี่ปีเนาะบ่าวแจ๊บเป็นลูกน้องเฮียเนาะแต่ว่าบ่เคยเป็นลูกน้องเจ้เนาะเพิ่นสิเว้าสองคนอ่าหนูแจ๊บหนูพุทธเพิ่นสิเว้าแบบนี้เนาะเพิ่นว่าหนูแจ๊บหนูพุทธต้องไปพัฒนาตัวเองนะลองเรียนภาษาอังกฤษอีกสองปีเพิ่นเว้าตอนนั้นเนาะเจ๊จะเจ๊เจ๊จะไปต่างประเทศไปอยู่ออสเตรเลียแล้วจะเอาพวกเราไปด้วย
อืมเว้าตอนนั้นเลย เออจะไปต่างประเทศ เราไปด้วยวะ
เพิ่นเว้าแบบนี้จริงๆนะทุกคน
ว่าจริงๆว่าอยู่
เออ จะเอาพวกเราไปด้วยให้
วันนี้ก็ย้ำอยู่วันนี้ก็ยังพูดอยู่วันนี้ก็
เออ ให้เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ให้พัฒนาตัวเองเจ๊จะเอาไปอยู่ด้วยคือตอนนั้นก็เฮาสองคนก็ครับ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 
ครับอย่างเดียวแล้วพอมันเออไปจริงคิดว่า
แต่บ่ได้คิดว่าเจ๊สิไปจริงๆต่างประเทศ อยู่มาประมาณสักผ่านประมาณสองปีเจ๊ไปจริงๆเจ๊ไปอยู่ต่างประเทศอยู่กับลูกทั้งหมดประเทศเพิ่นก็เว้าอีกเว้าตลอดให้ไปให้แบบพัฒนาตัวเองเรื่องภาษาอังกฤษ
ให้พัฒนาให้เรียนรู้ภาษาอังกฤษให้เรียนตลอด
สุดท้าย ต้องปฏิเสธเจ๊ว่าเจ๊ครับผมไม่มีวาสนาแล้วหนึ่งสองภาษาอังกฤษผมผมไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
สามผมรักประเทศไทยรักประเทศลาวผมไม่อยากไปจากสองประเทศนี้ <laughs> เว้ากันแบบนี้
ก็จริงๆมันพูดจริงๆอืม
เจ๊จะบอกอ่ะ เจ๊ก็เหนื่อยพวกเองแหละเจ๊เจ๊จะบอกแบบนี้เนาะ
อืม
อันนี้ก็คือคือแบบว่าที่บ่แจ๊บอยากให้ให้สื่อสารให้คนได้ยินเนาะบ่แม่นว่าเอามาชื่นชมเอามาแบบว่าอวยนะทุกคนคือสิ่งเหล่านี้นะเพิ่นเพิ่นมอบให้บ่าวแจ๊บกับบ่าวพุทธจริงๆนะ
อืม
บ่าวแจ๊บนี่ถามว่าเพิ่นเพิ่นฮักเพิ่นก็ฮักแหละแต่ยอมรับว่า
เอออยากให้ไปให้กันแล้วเพิ่นก็ว่า
ความผูกพันอาจจะบ่ได้เท่าบ่าวพุทธเพราะว่าบ่าวแจ๊บมารู้จักเพิ่นประมาณสักสี่ปีที่แล้วเอง สี่ห้า ปีที่แล้วส่วนในขณะที่บ่าวพุทธนี่สิบกว่าปีทุกคนเนาะ
สิบ
เพิ่นเพิ่นฮักเหมือนน้องเลยนะฮักบ่าวพุทธฮักเหมือนน้องเลยเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าด้วยความที่ทุกเฮานี่ด้วยความเป็นคนลาวด้วยบ่ทุกคนเนาะนิสัยอาจจะขี้คร้านบ่หรือว่าจังไดหรือว่าอาจจะเป็นคนย้านบ่มั่นใจตัวเองอย่างนี้นะทุกคนนะ
สามสิบสี่ปี เอออยากไปต่างประเทศนะนี่มัน
บ่กล้าที่จะไปไปไปแบบพัฒนาตัวเองบ่เรื่องใดจนสุดท้ายต้องปฏิเสธเพิ่นเพิ่นเว้าตลอดตลอดเลยเฮาปฏิเสธเพิ่นแล้วบ่อยากไปแล้วก็เฮาก็ขออ้างว่าอืมโอ้ผมทิ้งเฮียไปไม่ได้หรอกครับผมเฮียไม่มีใครผมจะอยู่กับเฮียเพราะแบบเฮาก็เว้าประมาณนี้จริงๆแล้วเฮาบ่บ่ฮู้ภาษาอังกฤษสองมาเฮาบ่บ่ฮู้การไปต่างประเทศมันสิเป็นจังไดหั้นนะก็คือแบบว่าเฮาเป็นคนลาวมันสิยากเพิ่นก็บอกนะคนนู้นกับคนลาวมีเยอะแยะแต่ว่าสุดท้ายเฮาต้องปฏิเสธอะเพราะเพิ่นเว้าแบบนี้หั้นนะเฮาก็ต้องปฏิเสธว่าเฮาบ่ไปแหละก็ขอแบบว่าอยู่แบบนี้อยู่ในประเทศไทยอ่าถือว่าวันหนึ่งที่อายุเฮาหลายประเทศไทยบ่ให้อยู่ก็จังพากันกลับอันนี้คือสิ่งที่เฮาสองคนเว้าเนาะทุกคนเนาะ
เออ เออที่ว่ากันอยู่ตลอดเนาะ
เออ
แต่อายุห้าสิบห้าเขาทำบัตรแรงงานไม่ได้แล้วก็กลับบ้าน
กลับอยู่บ้าน
เออกลับไปอยู่บ้านพูดกันอยู่ตลอด
<laughs> เออแต่
ทุกปีย้ำอยู่เสมอ
แต่เฮาสองคนก็เนาะบ่พุทธก็ผมสองคนก็อยากขอบคุณเจ๊นะ
คำนี้ ขอบคุณมากๆ
ถ้าเจ๊ดูวิดีโอผมก็ขอบคุณที่เจ๊ให้โอกาสและก็เมตตาพวกผมสองคนใน
ให้โอกาส เมตตา
แรงงานต่างด้าวสองคนนะที่ที่ เจ๊เองก็ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานแต่ว่าเจ๊ให้ความเมตตาแล้วก็ให้ความเห็นอกเห็นใจสงสารพวกผม ก็เหมือนกับเจ๊ก็คงจะเหมือนกับคนไทยทุกคนนะที่ว่าเห็นคนที่แบบว่า ลำบากยากจนแล้วก็เห็นคนที่ว่าด้อยกว่าแล้วก็สงสารอยากช่วยเหลือ ผมว่าน่าจะประมาณเดียวกันแล้วก็ความรู้สึกของเจ๊ก็น่าจะไม่แตกต่างกับคนไทยหลายคนแต่ที่นี่ที่มันพิเศษกับบ่าวพุทธก็เพราะว่าบ่าวพุทธอยู่มานานนานจริงๆครับผมนานแบบสิบกว่าปีอะอยู่กับเขาผมก็ยอมรับในบ่าวพุทธเหมือนกันนะทุกคนที่ว่า บ่าวพุทธนี่อยู่ได้เพราะว่าแกอาจจะอยู่ตรงนี้แล้วมันสบายใจมันมีความสุข
ทำมาหากินแบบง่ายๆสบายๆ
เหมือนแกผูกผูกพันแล้วก็แกมีความสุขกับการอยู่ตรงนี้อ่าผมอ่ะด้วยความที่ผมมีมีเขาไม่แบบต้องบอกแบบนี้นะคนต้องพูดแบบนี้ว่าบ่าวพุทธพ่อกับแม่บ่าวพุทธไม่อยู่แล้วแต่ผมมีพ่อมียายซึ่งผมมีความผูกพันตรงนั้นมาก
ก็เลยกลับบ้านใช่ไหม
ใช่ผมกลับบ่อยบ่าวพุทธเนี่ยเหลือแต่พี่ชาย
ไม่มีก็อิสระ
นะพี่ชายซึ่งเขามีครอบครัวกันหมดแล้ว ก็กลายเป็นว่าบ่าวพุทธต้องอยู่ตรงนี้แบบสบายใจกว่าบางที
ไม่สบายใจดีกว่า กลับบ้านแล้วจะไปทำยังไง
อ่า
ก็อยู่คนเดียวไปแล้วเลยก็ไม่เอาอยู่ไปนี่ทำมาหากินไปง่ายๆเลยดีกว่ามา
<laughs> นั่น ถ้าห้าสิบห้าปี ถ้าห้าสิบห้าปีคน
ห้าสิบห้าปีวันไหนก็ต้องกลับบ้านนั่นแหละก็กลับบ้านแน่นอนอยู่แล้วห้าสิบห้าตั้ง
เขาให้อยู่ทำไงอ่ะ ต้องทำไง <laughs>
ตั้งเป้าหมายว่าปีเจ็ดสามต้องกลับบ้านแน่นอนครับ
อ่าเพราะว่าอายุมันเยอะแล้วนี่ <laughs>
เอออายุเยอะแล้วเจ็ดสามกลับบ้านแน่นอนครับ
โอ้ก็ก็ตอนนี้ก็ขอขออ่าโอกาสไอ้พวกผมสองคนก่อนนะครับทุกคน
ครับผม
ตอนนี้ยังอายุยังยังทำงานได้เนาะก็ขอ
ยังได้อยู่
ขอเบียดเบียนประเทศไทยนิดนึงนะ ก็ขอบคุณอ่าประเทศไทยขอบคุณคนไทยที่ให้โอกาสพวกผม ให้มายืนอยู่จุดนี้เนาะ เจ๊แล้วก็เฮียแล้วก็ทุกๆคนเนาะที่ให้โอกาสก็คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคนอ่ะขอบคุณใจหลายๆเด้อบ่าวพุทธเด้อขอบคุณหลาย
โอเค เอฟ ซี บ่าวแจ๊บสวัสดีครับ
ๆครับ